วันนี้มาเริ่มต้นกันที่วง22เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรพันธ์ วิ่งไปสักพักหนึ่งก็จะเจอแยกหมอมี อาคารทางซ้ายมือเมื่อสมัยยุครุ่งเรืองนั้นขายแต่พวกพระรามลงสงกับหมูสะเต๊ะ ซึ่งอยู่ติดกับโรงหนังเฉลิมบุรี ถึงแยกเฉลิมบุรีแล้วเราเลี้ยวขวาเข้าถนนเยาวราช ถนนเยาวราชช่วงเช้าก็จะดูเงียบเหงา ผิดกับช่วงเย็นช่วงค่ำ จะแออัดไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยว ผ่านแยกราชวงศ์ แล้วไปอีกสักพักหนึ่ง เราก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงแยกจักรวรรดิ แล้ววิ่งตรงไปข้างหน้า วิ่งไปเรื่อยๆอีกประมาณ 200-300 เมตร ก็จะถึงสน.จักรวรรดิ เราวิ่งเลาะเลียบข้างสน.จักรวรรดิ ไปตามเส้นทางที่จะไปทางสะพานพระปกเกล้า ผ่านใต้สะพานพระปกเกล้า เราหาทางขึ้นสะพานพุทธ ช่วงเช้าบนสะพานพุทธอากาศก็ดีวิวก็สวย ลงบันไดสะพานพุทธแล้ว ให้ชิดขวา วิ่งเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านสำนักเทศกิจ ชุมชนกุลีจีนวัดสันตคูด ผ่านศาลเจ้าแม่กวนอิม ถึงวัดกัลยาณมิตร ใช้ระยะทาง 3.23 กิโลเมตรสักการะองค์หลวงพ่อโตซัมปอกง ออกหน้าวัดเลี้ยวขวาเข้าถนนอรุณอมรินทร์ ผ่านหน้ากองทัพเรือ วิ่งไปอีกสักพักก็จะถึงวัดอรุณ รวมระยะทาง 4 กิโลเมตร วิ่งต่อไปอีกไม่ไกลนัก ถึงวัดระฆังโฆสิตาราม ระยะทางรวม 6 กิโลเมตร ไหว้สักการะองค์หลวงพ่อโตพรหมรังสีให้เป็นสิริมงคลแก่ตัว